เยอะเว้ย
เอานะครับผมสวัสดีคนเลยนะครับอยู่กับผมที่ 2 Time นะครับใช่แล้วครับ
อยู่คุณคนเดียวเหรอครับ
ใช่อยู่กับผมคนเดียว
ครับ
มึงคนเดียวอะใครเพื่อนมึง
อ๋อเยี่ยมอะไรครับ
ใคร
อยู่ผม FC พี่ม่อนครับ
แน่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 พอซับแซงแม่งก็เป็นแม่งก็ทำตัวเหี้ยๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยป้าเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เด็กเวร
ผมเป็นคนดีครับผมเป็นคนดี
ขี้งอนชิบหายอะไรเหี้ยเนี่ย
ปล่อยลอยแพเฮีย
เรามาดูคนทะเลาะกัน
ร้อยแพ้แม่งไปอีกรอบแล้วกัน
ลอยแพที่เขื่อนไอ้เหี้ย
ว่าหลายรอบแล้วเฮียพอเหอะ
คุณเอาคุณได้เป็น
กินเลย
คนที่ไล่ฆาตกรรมคนนะ
อ้าว
เล่นไงครับผมเล่นไม่เป็น
ไอ้สองคน เล่นครับยืนเฉยๆครับไม่ต้องทำอะไร
เหรอ
ใช่ครับถูกแล้วครับ
อ๋อมันทำมือ tutorial แสดงว่ายังไม่เคยเล่น
ไอ้
ให้เพื่อนกูแหลกอ่ะกูรีเน็ตก่อนได้ไหมนะเราจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอธิบายและขยายความเรื่อง
อ๋อ
กระจูเอ้ยไม่ใช่
กระจูเหี้ยอะไรล่ะเอาล่ะเราจะเริ่มมาแล้ว
กระจูเลยเหรอ
อ้าว
ตอนนี้จังหวะนี้โอ้ยเหี้ยมีคนพูดไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับทั้งฝั่ง
กูครับพอ เราไม่มีใคร
อ๋อเดดรัน
โอ
กดปุ่มเลยอ่ะ
้
ไม่มีใครกดปุ่มเลยเอ้ยป้าไก่มาไม่กดเลยวะ
เอาเราไม่ ใครกดปุ่มอ่ะ ไอ้ปางไม่กดอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮียคนเขาวิ่งฟรีมึงก็ต้องเป็นคนกดไอ้ห่า
เออ
ไม่เขาเรียกว่า
โอ้
เขาเรียกว่า
รอ
ไม่เขาเรียกว่าฆาต
ขอบคุณนะที่ให้เราผ่าน
กรใจดี
ฟรี
อ๋อ
เออ
ไม่ผมไม่รู้ไงผมกำลังงงๆโอ
กดโอ้โห
เออ
เค
เออ กูนึกออกแล้วมัน
ผมว่าไอ้มาจะกดไม่ทัน
โอ้
ใช่
ทุกคนครับตอนนี้ผมแหลกไปแบบเป็นช่วงๆหลินปินหลินหุ้ยเลยครับ
โอ้ยเกือบโอ้
จริงป่ะครับ
โหไอ้มาร์ค
โอ
ไอ้เด็กบันไล
้
ไอ้มาร์คทำอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย กดไม่ได้กดไม่ได้สีเหลือง
เออ
สีแดงกดไม่ได้
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
เชื่อป้ามึงทำงานหน่อยสิเพื่อน
กูไล่กดอยู่เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเลย
<laughs> มึงทำงานหน่อยดิเพื่อน
โอ้พวกมึงมันกากไงมึงมัน
โอ้ย
กูไป
กาก
โอ้โห
ไล่อยู่
ตุ๊บเช็ด motherfucker
เอาใหม่เลยเหรอ
เหมือนมึงเลยลักกี้กากอะ
มันเก่งจังไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดไม่ได้เพื่อนมันเป็นสีเหลืองอะมันยังกดไม่ได้กูตาย
ฮึบ ไอ้นี่ไม่ ทำไมมันเก่งจังว่ามันหลบได้หมดเลย
ใครวะ
แฮกเกอร์มัน
มึงมันกาก
เออมึงมันกากเองอะ
โอเคอยากได้แล้ว
โอ้อะ
ใครไปเก่งเหมือนพี่ม่อนอะไรเงี้ยเก่งทุก
ปึ๊บ
เฮีย
เฮ้ย
หัวมันติดอะไร
อย่างอะเออ
อันนี้
เอ้ยเขาเล่นเป็นเอาโหด
เขาเล่นเป็นเนี่ย
ใครครับ
มึงมาเด็มึงมาเด็
เออไปละ
ฮึบ
วายวายพี่มาร์ควายไปแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกัน
อะไรมึง
ครับ
หมดนะครับ
ไปแล้วครับอุ้ยโอ้เกือบโดน
วิ่งไปอยู่ครับ วิ่งอยู่
โอ้
เฮ้ยพี่มาร์คอย่าฆ่าคนอย่างนี้สิพี่มาร์ค
เรื่องกู
เดี๋ยวโดนลิงเย็ดหรอก
โอ้ยเหี้ยมึงฆ่ากูทำไมเนี่ย
เรื่องกู
อู้
ไม่ได้ฆ่ามึงเหยียบน้ำไอ้ควาย
เออ
เอาเหรอกูเหยียบเอ้า
ตกแม่งทุกทีตรงนี้
นี่กูตายแล้วเนี่ย
ว้าว
เอ้ยมึงเห็นกูเหรอฮะเกะ
ฮัลโหลกูเห็นดิทำไมจะไม่เห็น
เอ้า เฮ้ยเมื่อกี้กูเพิ่งเห็นน้ำนี่กูโง่หรือกูโง่วะเนี่ย
เอ้า
มึงโง่ก็โคตรโง่เท่ากับโง่โง่แล้วก็เป็นโง่
โว้ยเถอะนะ
you know motherfucker
เอาเลย
สมคอ
สมชายใช่ไหมครับ
เลย
มา
สมสู่หรือเปล่า
สมชาย
เอ้ย
ว่ายากไหม
เลยอีกแล้ว
แกล้งไอ้พวกนี้
มา
เหรอ
เฮ้ยผ่าน
มึงไปกดตรงโน้นอะมึงไปกดตรงโน้น
มันมีเป็นชีวิตใช่ไหม
ไม่
ใช่มี
มีก็เห็นมีคนตายหลายรอบแล้ว
มีเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยกูตายสองรอบเพราะโง่เดินตกตายไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้ยเดี๋ยวทำไม
ตรงนี้แม่งตาย
พี่มอนมาแล้ว
เฮ้ย
โคตรบ่อย
พี่มอนมาแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้มาร์คไม่กดว่ะไอ้มาร์คไม่กดว่ะไอ้มาร์คไม่กดว่ะเฮ้ยไปแล้ว
มันกดไม่ได้อะ
เออมันกดไม่ได้
อ้าวโอ้ยเชี่ย
อันนี้ยังไงต้องรอ
มันกด เออ
อ๋อต้องโดดข้ามเอาโอ้ย
โอ้
ฮึบ
มันกดไม่ได้เลย้
ไปแล ว
เอ้ย
มันจริงมันกลับมากด
ว้าวชนะแล้วเว้ย
ที่จะไม่กดเอง
โอ้
ยูมันสติลบิด
ผมคือ Juke Master ผมได้ที่ 4
อ้าว
อะ
ฟาก
อ้าวอ้าวฝาก
มันมีคนเข้าเอามีคนเข้าไปแล้วเหรอ
เฮ้ยหรือเปล่าคนแรกชื่ออะไร FC 12 Time มาว่ะ
ไหนวะ
ลูกกระแดด
ดูที่เขาพิมพ์ดิ FC 12 Time
อ๋อ FC 12 Time
อ๋อ
จะมาอัดคลิปไม่ได้กูมาเจอคนนี้ กูมาผิดวัน
ห้องไหนครับ ห้อง DR8 DR8
เปลี่ยนวันป้อน
มอน run baby run
รันไปพี่รันมันเบิร์น
วิ่งแบบพอ
run เลยกูเปลี่ยนไง
อ๋อแบบว่า
เอ้า
รันแล้วก็แบบ
การใหม่ครับอะไรนี้เราไม่เคยเล่น
อ๋อไปทางไหนเนี่ย
ใครเบิร์นไมค์ครับ
อยากเห็นปลั๊กที่เริ่มเปิดกล้องมาครับ
คุณ FC เฮลเกตเหรอครับ
สงสัยเขาจะหิวนะครับ
เขาหิวไมค์ครับ
FC เฮลเกตมากเลยครับผมดูเฮลเกตทุก
อ๋อ
ใช่
วันเลยครับดูแล้วก็
สงสัยเขาจะหิวมา
สักพักเขาจะอมไมค์แล้ว ผมว่า
เออกูว่างอ่ะ
พี่ปาครับขังชิมอนหน่อยครับเดี๋ยวผม donate PayPal ไปให้
ไม่ครับ
หายใส่
ผมค้างไม่เป็นฮะ
<laughs>
มา
อยู่ใต้ปากอะ
ผมนึกว่าพี่เป็นกรีนะ
อ๋อ
ฮะ อยู่ใต้ปากกู
ผมไม่ใช่มีนาครับผมค้างไม่ดีหรอก
ให้ผ่าน
โอ้ยเชี่ย
มาด่านแรกก็ตายในหมู่คณะเลยเอากูตายด้วย
โอ้
ตาย
ขนาดกู
โอ้โอ้
ไปหมู่คณะ
โอ้ไปแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
อ้าวเฮ้ยทางนี้
เอาเฮ้ยเอาทางนี้ดีกว่า
Run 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 run
อ้าว
Run เก
รันเบบี้รัน
run
run
yeah
ลันลันลัน
baby run burn baby burn ไม่ใช่
แม่งบังบังมอง
โอ้ย
อ่า
อ้าวก็ไปกันเอ้า
ไม่เห็น
บ้านเป็นไรจู่ๆมันก็โดดลงมา
กูเป็นโรคลมชักนิดนึงอ่ะ
เอ้า
โลกชัก
ลมชัก
ชักเลยเหรอ
โลกชัก
เอ้ยเอ้ยเชี่ย
ไอ้
ใครแม่งบังกูโอ้
โอ้ย what the fuck man
ช้ากระตุกช้ากระตุก
โอ้ what the fuck
ช้ากระตุกโอ้ what the fuck ป้าคิลเลอร์ you gay nigga
โอ้มาแล้ว
oh yeah
ปึ๊บ ปึ๊บ
พี่บ๊อบนี่ถึงก็โอ้โอ้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
มา
อุ้ยไปต่อเนี่ยสลามบล็อกเกอร์
โอ้
มันทุกคนอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วครับ
แมงมุม
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้มีคนบอก hurry hurry อ่ะ
ผม ไม่รีบครับอยู่ข้างหลัง
เออ อ้าว
ไอ้เหี้ยโอ้ตรงเนี้ยแม่งชอบแบบพอกูเหยียบไอ้
โอ้ยดีนะไม่เดินไปดีนะไม่เดินไป
เอ้าโดนอะไรวะ
เนี่ยเหยียบมันรอแล้วบางทีมันนั่นน่ะ
เออ
เอ้า
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ย
ไปแล้วระวังนะระวัง
มันผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมตกมาตายเอางง
กรรม
กรรม
โอ้ระเบิดนั่นไงมีคนไปแล้วหนึ่ง
กรรม ใดใครก่อ
yeah
อ่ะ
ไม่
กรรม
ไปไงวะ
น่าเลยครับ
กำแบกำแบ
นิดเดียวก็ไม่
ใดใคร
ได้
What the
โอ้นักเก้กัมแบกัมแบนี่มันเป็นตัวที่อยู่ในการ์ตูนเน็ตเวิร์กป่ะ
อะไรวะเนี่ย แน่
เป็น
โอ้ย
อย่าไปโดนพื้น
หมีไหม
นั่นกัมบอล
พี่บ๊อบ
อ๋อ
อ๋อกำบอสัตว์
เอ้าอีกชิบหาย
โดดข้ามทำไมวะอ้อมอ้อมข้างๆก็ได้นี่
yeah
ระวังนะครับมันเป็นบานเรียนคุณต้องค่อยๆเดินนะโอเค
เอ้า
มันไปไงวะพี่
ไปไงเนี่ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าวตายได้ไงล่ะ
อ๋อนี่กระโดด
ไอ้เหี้ยกูเกือบจะถึงเส้นชัยแล้วเมื่อกี้
เอ้ยมันไม่บูท วะ
Fucking noob shit
ป้า
Fuck my dick
เฮ้ยไปไงวะชิบหาย
อ่ะว้าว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 
อ๋อห้ามโดนน้ำเหรอ
เฮ้ยทำไมกูโดนได้เมื่อกี้
ห้ามโดนน้ำ อ้าว
มันอาจจะนี่หน่อยฮะ
กูเป็นแอด
เขียน
เฮ้ย
มินเซิร์ฟนี้เองแหละโถเฮ้ย
อุ้ย
ผมบอกเลยครับ
60วิ 60วิ60วิ
อันนี้อะไรอ๋อโห
เฮ้ยรู้ป่าวผมได้ที่เท่าไหร่รู้ป่าวผมได้ที่เท่าไหร่
โอ้โดด
กับ
ไปเลยลุงจัดไปลุง
ระหว่างโมกกับลุงใครจะชนะ
โมพ่อง
มก พี่มกพี่มก
โมกพี่โมก
โมคิวเลอร์เฮ้ยลุงเดินผ่านไปเลย
พี่โมกคิวเลอร์ ไปเลยลุง
ไปเลยลุง
ช่างแม่งกันลุง
ผ่านไปเลย
ไปเลย
เออ
เฮ้ย
อ้าวอ้าว
โอ้
เอ้า
อ้าว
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 น่ะไอ้บน
ใครขึ้น
อ้าว
สุดน่ะไอ้บนสุดกอรอน่ะรู้ไหม
ไอ้บนสุดนี่
ขึ้นท่านชาบูอะ
ชาบู
อร่อยไหมชาบู
ชาบูชื่อ
อร่อยอะ อร่อยหมูนุ่ม
นุ่ม
ชาบูชาบู
หมูนุ่ม
อย่า
หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
มาเอาแบบไหนครับเฮ้ยดูด้วย
หมูฝอยครับ
อ๋อกระโดด
ใครเป็นคนกด วู
ไหนครับ
เฮ้ย้
ไหนเป็นคนกด
โอ้ยม่อนกด
อ๋อนี่หน้าหีเป็น
อ๋อ นาฮี
ไอ้สัส
<laughs> มอนนาฮี
กัด ไอ้มอนหน้าหีฮะ
มันนายฮีพ่อมึง
นี่กูเติมชื่อเลย
Hey guys
ตัดมาที่ลุง
ลูเบตนะลูเบต
เดี๋ยวไปล้างสมองลุง
ไปแล้วไปไงวะเนี่ย
อ้าวมันไม่กดอันแรก
เฮ้ย
อ้าว
ว่ะ
โอ้อะไรวะ
โอ
เอ้อ
เอาไปไงไปไงวะ
กรรม
ไงต่อครับ
เออ
อืม
เออ
อืม
เอือ
อื
เออ
ม
เออ
อืม
เออ
อืม
โอ้ยโอ้โหตกน้ำ
ไอ้ ฆาตกรโรคจิต
รันฆาตกรโรคจิตเอื้อ
ลุง ลุงร้อนใช่ไหมอยากเล่นน้ำผม
วิปริต
เอ้า
รู้
เวรกรรม
กรรม
ร้อนร้อนฮะร้อน
ร้อนร้อน
กำแบกำแบ
เอือ
ยอดไปเลย
กำแบกำแบกำใดใครก่อครับกำดอช
กำดอ
<laughs>
เว้ย
เอาอีกแล้วพี่ม่อนเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมจู่ๆมาติด speed วะ เราที่จะไม่เลือกเอา
เฮ้ย ไอ้เฮียนี่แม่งเล่นหมดเลยว่ะ
เราเลือกที่จะไม่เอา speed ก็ได้นะครับ
อ๋อ
ยอดไปเลยครับ
นั่นไง
ใช่เหรอครับ
เฮ้ยมึงฆ่าคนกี่ล้าน้คน
โอ เฮ้ยอะไรวะ
มึงรู้ไหมว่ามึงฆ่าคนไปกี่ล้านคนเมื่อกี้
No shit
โอ้โอ้ย speed นั่นสุดยอดว่ะ
spacebar ไม่ไป
ไม่เอา speed ได้ไหมขอร้อง
คุณก็โดดข้าม redstone มาเนี่ยมันก็ไม่ได้มันรอกดกูแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
มันไม่ ไอ้เหี้ยมันคงไม่ทันน่ะ
มันรอกดกูแน่ๆไอ้ฝรั่งน้องไปดิ
เฮียมันกระโดด
มันคงไม่ทันแล้วอ่ะเพื่อน
ว้าย
Yeah.
ว่าอันนี้มัน
อ้าว
ไอ้กูได้เดิน
คืออะไรวะ
ไปไงวะเนี่ย
สะดวกเออ
อ๋อ
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยเดินสะดวกอ่ะละเกะ
เดินสะดวกนี่เป็นตลาดน้ำอะครับ
เฮ้ย
โอเคกูไม่เล่น
เฮ้ย
เฮ้อ
แล้ว
รอกด
เฮ้อ
มันไปแล้ว
แม่แค่นี้กูตกคืออะไร
เฮ้ย กูก็ยังตก
มา
ควายเฮีย
ไอ้สัตว์ไอ้โมกไอ้พังกูตก
อะไรมึงทำตัวมึงเองไอ้เหี้ยโทษคนอื่น
ไอ้เหี้ยไอ้มก ไอ้เหี้ยมกควายอะไรไอ้เหี้ยมก
บ้าบอกไอ้ชาย ป่วยอะไรอะไรไอ้หม่อน
อ้าว
หนาม
ควายอะไรเหี้ยมก
ไว้แล้ว
ควาย
มาละ อีกแล้วละ โอ้โหไอ้มอน
อะไรอะโมกเป็นไร
โดนไอ้มอน
ยังไม่อยู่ว่ะไม่มีใครกดว่ะกูวิ่งแล้ว
โอ
ไม่มีใครกด
้
อ้าว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้
ไม่มีใครกดไม่มีใครกดไปแล้ว
วชิบหาย ชิบหายแล้ว
ไปไงวะเนี่ย
ตรงนี้แม่ง
เอ้ยทำไมกูโดดได้ต่อเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครกดอ่ะไม่มีใครกด
ชิบหายแล้ว
ไป
อ้าว
ชิบหายแล้ว
อ้าว
ว้าย
เฮ้ย
ว้า
แหลกอะไรวะ
จบเลยครับจบเลย
ย
จบเลย
โอ้อะไรวะ
ให้สโตนไปก่อนเถอะ
ไอ้นกเอ้ยไอ้นกนางแอ่น
นกนางแอ่น
ไอ้น้อง
ลงไหม
ไอ้นกกระจอกเอ้ยนกกระจอก
นกกระจอก
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้นกกระจอกเอ้ย
อย่า
หา
เฮ้ย กำ
ทันไหมครับไอ้หานกไอ้นกเอ้ยนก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 
คุยอะไรมึงอะ
ฮึบ
เล่นอะไรวะ
นกนกนกเอาแล้วนี่เป็นไงต่อ
เออ
อ๋อ
แล้วเพื่อนเราเพื่อน
เนี่ย
เอามาให้เราดูข้างบนเหรอ
เรา
อ๋อเนี่ยเจอแล้ว
เออ
ว่า the fuck
อุ้ย
มาก่อน
ใช่
ว้
nice try
ผมว่ามันค่อนข้างยากครับ
า
เราต้องมีความกล้าเว้ย
โอ้มันยากแต่มองข้างล่างต้องมามองข้างบนเนี่ยกูไม่เล่นแล้วเฮียไอ้วอลอดฟาก
อ้าว
เออ
จบ
เออจบพอดีเยี่ยม
อ้าว
จบ
ไม่มี
ยิด
เลย
เอ้า
เธอ
มีที่สามเหรอเอ้าไม่ใช่ที่
ไม่มีใครได้ที่หนึ่ง
อ้าว
สามไม่ใช่ที่สอง
เอาเอาแล้วเอาแล้วที่หนึ่ง
สอง
no winner ที่สามไม่มี
ไม่มีเว้ย
อ้าวที่หนึ่งที่หนึ่ง
ว่าต่อ
มิสเตอร์พู
ไม่มีตัวตน
มิสเตอร์พู
เออ
ใครวะ
มิสเตอร์ขี้
มีตะขี้ด้วยนะ
จบ พอจบคลิปแล้วแยก
เจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมไปร้อนในนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปที่ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคน คุย
บ๊ายบายครับเจอกัน
แล้วนายเฮีย
บ๊ายบาย
ซีเอ็นนะเจอครับไป
เอาละครับ